ครับ ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 นะครับ ก็แดดฮ้อนแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่อากาศหนาวมาดนนะครับ อากาศหนาวมาหลายมื้อ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วนะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาก็จะแห้งแล้งแหน่นะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางอื่นสิแห้งแล้งคือกันบ่นะครับ แนมไปไสก็มีแต่ตอเฟืองเหลืองๆนะครับ หญ้าเขียวก็บ่ค่อยมีนะครับ งัวก็อยากจ่อยแหน่จักหน่อยนะครับ ปลูกหญ้าไว้ก็บ่ยาวนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คลอดใหม่นะครับ เป็นผลผลิตของเฮาในปีนี้นะครับ เป็นตัวแรกของปีนะครับ ก็คลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็ผิดหวังแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ตัวผู้ก็ใหญ่เร็วนะครับ เป็นตัวผู้ก็ใหญ่เร็ว คันตัวใดทรงงามแหน่ก็เอาไว้เฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่างัวในคอกเฮาก็มีหลายโตนะครับ มีหลายโต นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆ แห้งแล้งหลายนะครับ แห้งแล้งหลาย ก็กินไปตามกระเยิมนะครับ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่ากินไปตามกระเยิม ตามยถากรรมนะครับ ก็อยากจ่อยแหน่ เพราะว่าเฮา <coughs> บ่ได้บำรุงด้วยหัวอาหารนะครับ บ่มีหัวอาหารบำรุงนะครับ ก็มีฮำแหน่เป็นบางครั้งนะครับ หญ้าก็คันเฮามีนะครับ หญ้าปลูกที่เฮาปลูกไว้ ก็คันมันพอตัดได้ให้งัว เฮาก็ตัดให้งัวนำนะครับ แล้วก็แบ่งปันพี่น้องไปนำนะครับ ในช่วงนี้ก็หลายๆหม่องนะครับ หลายๆพื้นที่ก็ประสบปัญหาความแห้งแล้งนะครับ ปีนี้ก็ฝนบ่ค่อยตกคือปีกายนะครับ ปีกายก็ตกเดือนละเทื่อสองเทื่อ เดือนละสามเทื่อก็มีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ดินซุ่มแล้วก็มีหญ้าเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ หรือว่าพื้นดินนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันมีหญ้าบ่นะครับ มันก็เล็มไปตามภาษามันซื่อๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไคกว่าบ่มีอยู่ดอกนะครับ ไคกว่าบ่มี อันนี้ก็เป็นคันแทนานะครับ ก็แปนเอิดเติดนะครับ แปนเอิดเติด เล็มมื้อนั้นแหน่ มื้อนี้แหน่นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> บรรยากาศ คันสิขายก็จักจั่งใดนะครับ ขายก็จักจั่งใด ราคาก็ต่างกันจากเฮาไปซื้อหลายนะครับพี่น้อง เฮาไปซื้อบัก 50,000 60,000 70,000 นะครับ บัดถ้ามาซื้อนำเฮา 20,000 30,000 ก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อดสาเลี้ยงไปซะก่อนนะครับ อดสาเลี้ยงไปซะก่อน อดสาเลี้ยงไป มันอาจจะมีเวลา ช่วงเวลาที่มันขึ้นอยู่ดอกนะครับ ราคาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ไปซื้อเลี้ยงพอดีนะครับ เหมาะแก่การเลี้ยงเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นการลงทุนต้นทุนต่ำนะครับ ผู้ใดซื้อปีกายนะครับ ราคาแพงก็อดสาเลี้ยงซะก่อนนะครับ ขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ให้มันได้หลายๆ ตัวซะก่อนจั่งขายนะครับ คันบ่มีความจำเป็น คันขายตอนนี้หลุบแน่นอนนะครับ งัวซื้อมา 60,000 สิมาขาย 30,000 นะครับ เลี้ยงมาเป็นปี ปีกว่านะครับ นี่ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่ไปทำงานต่างบ้านนะครับ ได้ชมบรรยากาศ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องอีสานบ้านๆ นำนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตาม ให้การติดตามรับชมนะครับ ทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ